อย่างกันในหนังเธอเมียหลวงกับผัวหลวงร่วมมือกันจับชู้โอ้ยมึงเรื่องนี้โคตรมันใดๆคือ เป็นเหมือนในฉากในหนังเลยเธอ คือพอจับได้คาม่านรูด กระโดดปั๊บขึ้นหลังคารถ ขึ้นหลังคารถรถถอยเข้าถอยออกกระโดดอยู่เกาะอยู่บนหลังคารถ ส่วนเมียหลวงที่จับได้ก็เอาแบบเหมือนแท่งแบบไม้กวาดไม้ถูพื้นรู้แทงแทงแทงเข้าไปในกระจกจับได้คาหนังคาเขา แล้วประเด็นคือการจับได้คือเมียหลวงกับผัวหลวงร่วมมือกันใส่ GPS ไปในรถจับได้คาม่านรูดเถอะแล้วคนที่เป็นชู้กันก็คือเป็นนายกอบตกับแบบลูกจ้างสาวที่ทำงานให้กับนายกอบตที่ทำงานนั่นแหละเธอใน หน่วยราชการนั่นแหละเธอเดี๋ยวเล่าให้ฟังมีสองบ้านมีสองบ้านอะบ้านนายกอบตเนี่ยนายกอบตเป็นผู้ชายมีภรรยาเนาะอันนี้อีกบ้านหนึ่งส่วนอีกบ้านหนึ่งเป็นลูกจ้างสาวที่ทำงานให้กับอบตเนาะแล้วก็มีสามีเนาะซึ่งสองบ้านเนี่ยไม่ได้รู้จักกัน แต่สองคนนี้เขาเป็นชู้กันนายกอบตกับลูกจ้างสาวเป็นชู้กัน คนที่จับได้ตอนแรกเลยก็คือสามีฝั่งลูกจ้างอบตจับได้จากแชทว่าแบบ เอ๊ะทำไมมีการแชทคุยกับนายกอบตและเรียกแทนตัวเองว่าหนู ก็เลยมีความสงสัยว่าเอ๊ะสรรพนามที่การในการคุยแชทกันเนี่ยมันไม่เหมือนเจ้านายลูกน้องมันเหมือนแบบเชิงชู้สาวหรือเปล่า ก็เลยไปถามฝ่ายหญิงฝ่ายหญิงบอกว่าไม่จริงไม่ใช่ ไม่มีไม่ได้คุยเลยไปหาหลักฐานมาสิอย่ามาใส่ร้ายอย่างนี้นะไม่ใช่นะอย่ามาคิดมากเธอคิดมากไปหาหลักฐานมาให้ได้อย่ามาพูดโจมตีกันอย่างนี้ ผู้ชายก็เลยเก็บงำความสงสัยไว้ในใจ ปรากฏเดชะบุญฝั่งฝ่ายหญิงที่เป็นภรรยาของนายกอบตก็เริ่มระแคะระคายว่าแบบเอ๊ะมีชู้หรือเปล่าเริ่มแบบเหมือนจับได้เธอ แล้วก็สืบสาวราวเรื่องจนรู้ว่านายกอบตเนี่ยแอบมีสัมพันธ์กับลูกจ้างสาว เลยโทรหา ผัวบ้านนี้เลยโทรหาผู้ชายฝั่งบ้านนี้ว่าฮัลโหล รู้หรือเปล่าว่าภรรยาคุณอะเล่นชู้กับสามีฉันที่เป็นนายกอบตคุณเนี่ยแบบภรรยาคุณเนี่ยเป็นชู้กับสามีฉันนะ พอผัวเมียหลวงกับผัวหลวงได้คุยกันก็เลย คิดแผนจับบ้านเล็กบ้านใหญ่ร่วมมือกันค่ะคราวนี้วิธีการจับก็คือใส่ GPS ไว้ในรถหย่อนไว้วับ หาจังหวะอยู่นานสองนานจนในที่สุดนะคนที่เขามีความสัมพันธ์กันก็ต้องหาสถานที่ลงเอยกันไปบ้านไม่ได้ก็เลยต้องไปม่านรูดพอเห็น GPS แจ้งปุ๊บว่าเอ้าอยู่ม่านรูดโป๊ะเชะรีบไปเลยผัวหลวงกับเมียหลวงร่วมมือกันขับรถไปที่ม่านรูดเลยขับขับขับไปจับได้คาหนังคาเขาคราวนี้สอง ชู้กันเนี่ยก็เหมือนจะขับรถหนีคนที่เป็นผัวหลวงก็โดดขึ้นรถบับจับไปบนรถหลังคารถนะเถอะจับจับจับรถก็ถอยเข้าถอยออกถอยเข้าถอยออกส่วนคนที่เป็นภรรยาก็คือเจ็บใจหนักเลยเอาของแบบเป็นแท่งๆแทงแทงแทงไปในกระจกซึ่งผู้หญิงที่เป็นชู้เนี่ยก็ดูท่าทางจะบาดเจ็บพอสมควรนะแล้วก็มีการถ่ายคลิปเอามือกันแบบอ้ายอย่าถ่ายอย่าถ่ายอย่าถ่ายแต่เธอกลายเป็นฉากที่เรียกว่าตอนนี้แชร์กันในโลกโซเชียลหนักมากเลยทีเดียวค่ะ คือฝั่งเมียหลวงก็ยอมรับเลยว่าฟิวส์ขาดนะครับเพราะว่าจับได้ขนาดเขาคาม่านรูดขนาดนี้ใดๆทุกคนขาเรื่อง ผิดผัวผิดเมียเนี่ยมันก็ไม่สมควรเกิดขึ้นและยิ่งเป็นข้าราชการคราวนี้ก็ต้องมาดูกันว่าจะผิดวินัยอะไรหรือเปล่าแต่เรื่องทำร้ายร่างกายก็คือน่าจะต้องโดนเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกวันหลังอะจับได้ขนาดเขาเก็บถ่ายคลิปไว้ไปแจ้งศาลฟ้องศาล ไปสู้กันในชั้นศาลถ้าอย่างเงี้ยมันก็จะผิดเรื่องของการทำร้ายร่างกายเพิ่มเติมนะคะ